นะถ้าเราสวดมนต์ก่อนนอน วันพระอย่างนี้บางครั้งก็จะ ฝันถึงท่านอยู่ระลึกถึงท่าน จะมีบทสวดมนต์ก่อนนอนที่เธอเคยจำมากับหลวงปู่
ขอ สวดได้ไหมคะ
ได้อยู่
ลองดูสักบท
ก็จะเป็น ตั้งนะโมสามจบก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งนะโมสามจบ เสร็จ จากนะโมสามจบก็ตั้ง สวดไปสามบทอีกสวดก็ตั้งนะโมสามจบเสร็จนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังนิมิตตัง ธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตัง พุทธังนิมิตตัง ธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตัง พุทธังนิมิตตัง ธัมมังนิมิตตังสังฆังนิมิตตังสามจบ เสร็จแล้วก็นอนนี่คือบทสวดมนต์ก่อนนอน
อืม
วันพระ
ของหลวงปู่
ใช่
หลวงปู่
จะ ก็จะฝันทั่วไปแหละ
ค่ะ
ถ้าเรามีโชคมีลาภก็จะฝันเห็นหลวงปู่ไปทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ให้เห็น
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นปริศนาธรรมฝันนี่แม่นนะ
ค่ะ
ฝันแม่นแล้วฝันแล้วก็จำได้ถ้าสวดมนต์บทนี้นะ
บทนี้อืม
จะจำได้ตื่นขึ้นมาจะไม่ลื
อืม
มคำฝันของตัวเองคนส่วนมากตื่นขึ้นมาแล้วจะลืมนั่นแหละ
ส่วนมากลืมใช่ค่ะลืม
อืม
วันพระเราจะสวดบทนี้แล้วก็ก่อนนอนเราก็จะ นอนหลับฝันดีหลับลึก
อืม
แล้วได้
ก็ฟังมาจากหลวงปู่แหละหลวงปู่บางครั้งหลวงปู่ก็จะสวดก่อนนอน
สวด เสียงดังเสียงดัง
เสียงดัง
อ๋อพุทธัง คือพุทธก็คือพระพุทธธรรมประสงค์นิมิตตังนิมิตคือนิมิต
คือฝันนั่นแหละ
อ๋อคือฝันก็
นั่นแหละ
ตัง
คือนิมิต นิมิตตัง
ใช่
คือความฝันทุกอย่างขอให้จำได้แล้วก็นิมิตเรนิมิตให้เห็น
ใช่ นั่นแหละ
อ๋อเป็นบทสวด ใครอยากจะ
ยังไม่เคยมี ยังไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่เคยได้ยิน
ยังค่ะ
ไม่มีหรอก
ไม่เคยมีเพิ่งได้ยินเนี่ย
นั่นแหละ
ใครที่ชมคลิปนี้กดสาธุทุกคนเด้อเป็นโชคลาภบุญมา
ก็มี อีกวิชาหนึ่ง
อ่ะ ลุง
จะให้หมดเลยเนาะ
ให้หมดเลยลุงลูก
ครับ
ก็จะมี
หลาน
สาธุค่ะ
จ้าสาธุสาธุ
วันนั้นมีหลวงปู่พาไปนอนอยู่กระท่อมบ้านสายลวด
มันสายลวดอ๋อ
เคยได้ยินไหม
เคยไปค่ะ
เคยครับเคยไปด้วย
นั่นแหละกระท่อมบ้านสายลวด ไปก็หลวงปู่จะนอนตรงนั้นแต่วันนั้นไม่มีอะไร จะให้หลวงปู่ฉันเลยหรือว่า พวกพักพวกที่ไปด้วยนี่ ไม่มีอะไรกินเลย
อืม
ไม่มีก็คุยกันว่าวันนี้เราจะนอนกินข้าวลิงกันแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยหมดเกลี้ยงเสบียงหมดแล้ว
ข้าวลิงคืออะไรคะ
กินข้าวลิงก็กินผลไม้รากไม้นั่นแหละ
อ๋อ
ต้องหาผลไม้รากไม้อยู่ตามป่าตาม ที่หาได้นั่นแหละคือนั่นแหละ ข้าวลิง
อืม ก็เลยได้คาถาบทสวดอีกบทหนึ่ง
แล้วก็ พอได้ยินพวกผมคุยกันเสร็จ พักหนึ่งผมก็ไปก่อไฟใต้หลวงปู่ใต้กระท่อมหลวงปู่ดอนที่บ้านสายลวดนั่นแหละ พอก่อไฟผมก็นั่งผิงไฟอยู่กับหลวงปู่ก่อไฟเอาจับไม้จับฟืน อยู่ๆหลวงปู่ก็ ตั้งนะโมเหมือนกัน
โอ้
อันนี้ตั้งนะโม7จบเลยนะ7บท7บทท่านก็ พอตั้งนะโมเสร็จท่านก็บอกกระตุยตุ๊บกระตุยตีนกระตุยใบไม้กระตุยตุ๊บกระตุยตีนกระตุยใบไม้กระตุยตุ๊บกระตุยตีนกระตุยใบไม้ เสร็จแล้ว พอจบแล้วท่านก็เอามือต
ตบดิน
บพื้นที่นั่งอยู่
อ๋อ
กระท่อมนะเป็นแผ่นไม้อย่างนี้แหละ
จ้ะ
ก็ประมาณ20 ประมาณ20-30 นาที จะมีคนหลั่งไหลมาเลยทีนี้
อ๋อ
มีญาติโยมหลั่งไหลมาข้าวของกินไม่หมด
โอ้
นี่
มหัศจรรย์มากเลยค่ะ
แหละคือ คาถาหลวงปู่ผมจำได้ท่านไม่ได้บอกหรอก
ค่ะ
ท่านไม่ได้บอกท่านก็
ท่านไม่เคยบอกใครเลย
ไม่บอกใครหรอก
อืม
แล้วแต่เราจะมีจิต
ที่จะสนใจ
สนใจ
อืม
สนใจว่าหลวงปู่จะทำอะไรแต่ละวันแต่ละครั้ง อันไหนที่หลวงปู่ตั้งใจทำแต่เราต้อง
ต้องจำต้องสนใจแล้วก็จำเอา
สนใจ แล้วก็ รู้ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันแปลกๆอย่างนี้นะ
จ้ะ
กันตุยภูกันตุยเตียนกันตุยมาไม้
ใช่
สะเจ็ดจบเลย
7
ตั้งนะโมสาม
ครับ3ตั้งนะโม3แต่
แต่ว่าเจ็ด
สวดไป7
เจ็ด แล้วก็ตบครั้งหนึ่ง
ตบ3
สามกัน
ครับ ตบ ผมก็นั่ง
นะพูดถึงก็ลมมาเลยนะคะ
ฟังอยู่
ลมสบายเลย
ไม่นานนะก็มีคนมาเต็มข้าวของมากิน <laughs> ไม่หมดอย่างว่าเลย
ลง
มีผลไม้รากไม้มีข้าวมี
ทุกอย่างเลย
เอ็ม ร้อยมีหมดเลย
จ้ะ
ลงแปลงไหมเนี่ยคุยกระทานี้เสร็จลมมาแรงเยอะเลยลมมา
ลมมาเลยแถม
อันนี้
ลมมาแบบไม่พัดเลย
ไม่มีแดดด้วยนะคะไม่มีแดด
ผมได้คาถาบทนี้
โอ้
ก่อนพอผมแยกจากหลวงปู่ไปลูกสาวไปเรียนที่กรุงเทพมหาลัยที่กรุงเทพที่ โรงเรียนอะไรมหาลัยศรีปทุมลูกสาวไปเรียนตรงนั้นผมก็เลยไปอยู่กับลูก
อืม
ไปหาเงิน ช่วยลูกเรียน
อืม
ไปขับวินมอเตอร์ไซค์ ทีนี้ผมก็ได้คาถาหลวงปู่นี่แหละ พอถึง คิวของผมผมก็ท่องอยู่ในใจคาถาบทนี้ท่องผมก็ตบเบาะรถ
โอ้
ไม่นั่งนานเหมือนคนอื่นนะ
โอ
จ้ะ
แป๊บหนึ่งก็
้
มีคนมาเรียกเลยมีคนมาเรียก
ถึงคิวเลย
ก็ได้ใช่แต่ ทีของคนอื่นก็นั่งนานอยู่นะ
ค่ะ
พอถึงทีตัวเองก็ลึกถึงหลวงปู่แล้วก็ท่องคาถาบทนี้เลย
ตบ
ตบเบาะ
สามครั้ง
3 ครั้งตบเบาะรถอ่ะ
ตบเบาะรถ
ใช
ปูก่อ่น
อ๋อ ครู
ก็
มีการให้ครูยังไง
มันก็มีครูเนาะศิษย์ต้องมีครูเนาะ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องยกครู
ต้องยกครู
ทำยังไงบ้างคะยกครู
ยกครูทำยังไงลูก
ก็จะมีขันห้าขันแปด
อืม
ขันห้าขันแปดแล้วก็จะมี ปัจจัย12 บาท
12 บาท
อืม
มันสองครูใช่ไหมขันห้านี่ก็6
ครับ
บาท
อืม
ขันแปดนี่ก็6 บาทรวมกันแล้วจะเป็น 12
เป็น 12 ครับ
อืม
ขันห้าขันแปดก็เป็น12ธูป13เทียน 13หมากพลูบุหรี่
อืม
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 นี่คือตั้งครูเราจะเอาอะไร ที่ไหนของใครก็แล้วแต่
ก็ใช่ ต้องมีค่าครู
ขอหลวงปู่สวงขอให้มีหลวงปู่สวง
แล้วแต่เราจะ
ขอให้
ครู
ไปหาครูต้องที่ไหนก็เหมือนกันเรา
จ้ะ ครูที่ไหนก็เหมือน
ต้องมี
ก็ต้องตั้งครู
กัน
ค่าครู
ต้อง
ก่อนเราไป
ตั้งครู
ตั้งครู
รักษาตัวเหมือนกัน
ทุกอย่างมีครู
ครับ
ใช่
หรือว่ามาหา คุณลุงก็ได้ครูได้ไหมหรือ
ก็ได้จะเป็นไรก็
อ๋อ
ต้นตำรับจะอยู่นี่ถ้าอยากได้ก็มาที่นี่
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็มาทำตั้ง
ครู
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 แกสิ
แล้วก็แล้วแต่ตรงนั้นเรื่องอื่น แล้วก็แล้วแต่เราจะ
อืม
มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ
อืม
อืม
ก็นั่นแหละ ตามนี้
อันนี้เป็นคาถาถ้าเราเอาไปใช้เฉยๆไม่ได้ต้องมีครูถึงจะศักดิ์สิทธิ์
ใช่เวลาเราจะท่องเราจะเปิดบ้านเราก็ต้องมีจุดธูป จุดเทียนเสร็จแล้วก็จะท่องคาถาบทนี้เราก็จะตบที่เราทำงานหรือว่าเราที่เราจะขายของอะไรนะ
อืม
อืม
นั่นแหละข้างในพอ
ให้ท่อง
ไปหาหมอหมอบอกว่าให้มาผ่าตัดเดือนนั้นเดือนนี้เขานัดหมอนัดไปผ่าพอเขามาที่นี่ ไป มายามาหายายที่บ้านนั่นแหละ ยายก็เป่าให้เอามือตบหลัง เป่าหัว3 รอบ
หายเลย
ก็ไม่รู้ว่าหายหรือไม่หายพอเขากลับไปพอหมอนัดไปหมอไปตรวจดูเขาว่าไม่เห็นแล้ว
ก็อีกครั้ง
อืม
อืม
ไม่เห็นก้อนเนื้อที่ว่าจะผ่าตัดแล้วไปตามทางนี่แหละ เหมือนมืดเหมือนฝนตกแหละ ไปก็มองอยู่รู้ว่าฝนตก แต่ ไม่โดนรถหลวงปู่
อืม
อืม
ไม่โดนเลย
ฝนตกไม่โดนรถหลวงปู่
ผมก็นั่งอยู่ข้างหลังนะ คนขับก็อยู่กับหลวงปู่สองคนข้างหน้าผมก็พวกผมก็พักพวกหลายคนนั่งอยู่กระบะหลัง
อืม
เหมือนมองไปเหมือน ขาวหมดแหละแต่ไม่โดนฝน ไม่เปียกฝน
อืม
แต่ดูตามทางก็ ลาดยางก็แฉะอยู่เลยนะ
เปียก อืม
แต่ฝนไม่เปียก
ครับ
อย่างหนึ่งก็ มีอย่างหนึ่ง เวียมันมัวเต้
จ้ะ
ไม่มาจริงๆ
อืม
อืม
ถ้าหลวงปู่บอกเวียนมัวเต้ ไม่มาเลยนะมืดยังไงก็ไม่มา
อืม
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 ผมเชื่อผมศรัทธาหลวงปู่จริงๆ
อืม
ผมว่าหลวงปู่สวงนี่ ไม่ ไม่มีพระองค์ไหนที่จะเหมือนหลวงปู่สวงนะ
อืม
ผมศรัทธามากตั้ง คนไอ้พระในประเทศเรานี่ผมว่า หาจนตายสามรอบ <laughs> ไม่เจอหลวงปู่อย่างนี้นะ
ไม่เจอเลย
ไม่มีหรอกไม่มีหลวงปู่นี่แล้ว
อืม
ไม่มีท่านจะยึดติดกับอะไรไม่มี แม้ หน้าพรรษานี้ท่านจะ ไม่จำพรรษาเหมือนพระทั่วไป ท่านก็จะเดินทางไปตามป่าตามเขาตามทุ่งไร่ทุ่งนาค่ำไหนนอนนั่นไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่เหมือนพระธรรมดา
ค่ะ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ